ฉันกับนก เราสองคนพบกันที่โรงงานแห่งหนึ่ง ในตอนนั้น เธอเพิ่งหย่าร้างกับสามี ซึ่งมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน นั่นก็คือน้องแจน น้องแจนเป็นเด็กน่ารักนิสัยดี ฉันรักน้องแจนเสมือนเป็นลูกของฉัน น้องแจนเป็นเหมือนส่วนเติมเต็มความรักให้เราทั้งคู่ วันนี้เราทั้งคู่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน และนี่คือครอบครัวของเรา
อ้าวพี่เอ๋จะไปไหนเนี่ย
จะไปซื้อของเข้าบ้านสักหน่อยพวกแกจะไปไหนกันเนี่ย
หนูว่าจะไปอำเภอสักหน่อย จะไปย้ายยายแจงออกจากทะเบียนบ้านแล้วมาอยู่กับพวกเราสองคนน่ะ
แม้ได้เป็นครอบครัวเต็มตัวแล้วคราวนี้
ทำไมพี่เอ๋ไม่ลองมีบ้างล่ะจ๊ะ
เอ้ยไม่หรอกชีวิตคู่อะวุ่นวายจะตายฉันน่ะอยู่ของฉันอย่างเงี้ยดีแล้ว สบายใจ
พี่น่าจะลองดูนะ เห็นหนุ่มๆสาวๆทั้งโรงงานมองพี่กันเต็มเลย
นี่พี่เอ๋น่ะเขาเคยมีแฟนนะสมัยวัยรุ่นน่ะ แต่เขาอะไม่เอาเอง เขาอะพวกอิสระชอบอยู่กับหมากับแมว
ใช่ ชอบหมาแมวอ้อแล้วก็เงินด้วย แต่ เอ้ยเดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะ
จ้ะ
ฉันกับนก โชคดีที่ความรักของเราทั้งคู่ ญาติๆทุกคนเข้าใจและยอมรับได้ ฟังดูแล้วเหมือนชีวิตคู่ของเรากำลังจะไปได้สวย แต่นั่นก็เป็นเพียงอุปสรรคแรกของชีวิตคู่เราเท่านั้น ยังมีอุปสรรคมากมายที่กำลังรอเราอยู่ตรงหน้า
ฮัลโหลว่าไงคะแม่ ตอนนี้หนูอยู่ที่ว่าการอำเภอค่ะ มาทำเรื่องย้ายทะเบียนบ้าน เพื่อพาไปสมัครเรียน
ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมลูก
ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะแม่ แต่คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร เพราะบ้านที่ไปอยู่ ก็เป็นบ้านของปุ้มเอง
ไม่น่าย้ายโรงเรียนกลางคันเลย
หนูทนไม่ไหวค่ะแม่ หนูไม่อยากให้แจนอยู่กับคนขี้เมาแบบนั้น แม่ก็รู้นี่ว่าเวลามันเมา มันเป็นยังไง หนูกลัวมันจะทำร้ายแจน
ดูแลกันดีๆ ถ้าไม่ไหวก็ให้เจมาอยู่กับแม่ก็ได้
เราวางแผนกันไว้ว่าจะพาแจนย้ายมาเรียนที่โรงเรียนที่นี่ โดยก่อนอื่น เราต้องมาติดต่อที่ว่าการอำเภอ เพื่อทำเรื่องย้ายทะเบียนบ้านเสียก่อน หากทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ตั้งแต่วันนี้ฉันก็จะเป็นผู้ปกครองของน้องแจน สามารถดูแลแจนได้ตามกฎหมายทุกอย่าง
ขอโทษด้วยจริงๆครับผมไม่สามารถดำเนินการเรื่องนี้ให้คุณได้ครับ
ทำไมล่ะคะ
คือตามกฎหมายแล้วเนี่ยคุณเนี่ยจะต้องให้พ่อของเด็กเนี่ย มาทำเรื่องย้ายแล้วก็เซ็นเอกสารรับรองด้วยตนเอง หรือไม่คุณก็ต้องให้สามีใหม่ของคุณเนี่ยมาเซ็นร่วมด้วยครับ
นี่แฟนใหม่ของฉันเองค่ะ เราสามคน กำลังจะมาอยู่ด้วยกันค่ะ
เออคือ กฎหมายเขายังมีการรับรองการสมรสระหว่างผู้หญิงกับ
พี่ช่วยเราหน่อยไม่ได้หรอคะ เราทั้งสามคนก็เหมือนครอบครัวทั่วไป แฟนฉันก็รักลูกฉัน แล้วลูกฉันก็รักแฟนฉันไม่ต่างกับพ่อ ตอนนี้เราทั้งสามคนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วค่ะ
เฮ้ย คือผมช่วยไม่ได้จริงๆครับ มันเป็นเรื่องของกฎหมายผมไม่สามารถดำเนินการช่วยเหลือได้ครับ แต่ยังไงถ้าน้องอยากให้เรื่องมันง่ายเข้าเนี่ยนะก็ควรตามสามีเก่าหรือพ่อของเด็กจริงๆเนี่ยมาเพื่อเซ็นเอกสารรับรองในฐานะเป็นผู้ปกครองโดยชอบธรรมจะดีกว่านะครับ
แต่เขาอยู่ไกลนะคะ และเราก็ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว ถ้ารอเขา ลูกฉันคงไปสมัครเรียนไม่ทันแน่ เราจำเป็นจริงๆค่ะ
แล้วในกรณีนี้ฉันทำอะไรได้บ้างคะ
เฮ้ย คุณเนี่ยคงช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ ต้องให้พ่อของเด็กที่เป็นผู้ชายเท่านั้นจริงๆสถานะของคุณเนี่ยมันเป็นได้แค่คู่ขาเท่านั้นเองครับ
นี่แฟนใหม่ฉันนะคะ ไม่ใช่คู่ขา
จะคู่ขาหรือไม่คู่ขาเนี่ยนะครับยังไงผมก็ช่วยไม่ได้ครับเพราะเรื่องการสมรสและเรื่องครอบครัว คำว่าสามีภรรยา มันเป็นเรื่องของผู้ชายและผู้หญิงเท่านั้นครับ
ถึงแม้ครอบครัวและสังคมจะเริ่มเข้าใจและยอมรับในความรักของเรามากขึ้น แต่ในแง่ของกฎหมายแล้ว สิ่งที่ฉันเป็น ยังคงเป็นมนุษย์ล่องหนที่กฎหมายยังมองไม่เห็นอยู่เสมอ
มีปัญหาอะไรกลับมาปรึกษาได้นะครับ
น้ำมาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ชายตั้งเยอะตั้งแยะเนาะพี่
เขามาปรึกษาเรื่องของการรับรองมีบุตร
ไม่ได้ อืม
แล้วดูดิจะไปรับรองให้ได้ยังไงนะ
ใช่
หล่อๆอย่างเราก็มีไปเอาทอมมาเป็นคู่แล้วจะให้เซ็นรับรองบุตร
สวยๆด้วย อืม
นะ
เสียดายผมเสียดายแทนพี่
ใช่ นะ
พวกคุณไม่ควรหัวเราะเยาะเขาหรือเอาเขามาพูดนินทานะ
ครับ
ปัญหาที่เขาเจอเนี่ยค่อนข้างจะน่าเห็นใจ พวกเราก็ต้องยอมรับไว้อย่างด้วยว่ากฎหมายที่เราถืออยู่เนี่ยไม่ได้เอื้ออำนวยให้กับพวกเขาเลย
ครับ
ย้ายๆกันทำงาน
ครับครับเฮ้ยไปทำงาน
ถ้าจำเป็นต้องตามเขามาก็ตามมาเถอะ เรื่องมันจะได้จบๆ
แต่นกจบกับเขาแล้ว แล้วเขาก็แต่งงานใหม่แล้ว นกไม่อยากให้เขาเข้ามาข้องเกี่ยวกับครอบครัวเราอีก
คิดซะว่าทำเพื่อยายแจน เดี๋ยวจะเข้าเรียนไม่ทันเทอมนี้
ทำไมกฎหมายถึงมีคติกับเราแบบนี้เนาะ
สุดท้ายแล้ว เราก็ต้องรอสามีเก่าของนกมาทำเรื่องย้าย แต่ด้วยเวลาว่างที่ไม่ตรงกัน กว่าเรื่องเอกสารทุกอย่างจะเสร็จสมบูรณ์ ก็ทำให้แจนเข้าโรงเรียนใหม่ล่าช้าไปกว่า1เทอม ส่งผลกระทบทำให้แจนเรียนไม่ทันเพื่อน ปัญหาดังกล่าวสร้างผลกระทบให้กับครอบครัวของเราเป็นอย่างมาก
ขอบคุณมากนะครับที่ดูแลยายแจนเป็นอย่างดี
ขอบคุณคุณเช่นกันค่ะที่เป็นธุระให้เรา
มันก็คงเป็นสิ่งเดียวแหละครับที่ผมจะทำได้ดีในฐานะพ่อ ก่อนนี้ผมทำไม่ดีไว้เยอะครับตอนคบกับนก แต่ผมก็ดีใจนะครับที่นกคบกับคุณ
ขอคุยอะไรด้วยหน่อยค่ะ
และนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับฉัน และครอบครัวของฉัน และอาจเกิดขึ้นกับความรักของคนอีกหลายคู่ในอนาคต ฉันก็ได้แต่หวังว่าปัญหาเรื่องนี้จะมีใครสักคนมองเห็น